หลังจากที่เซี่ยงวี่สังหารทหารฉินสองแสนคนแล้ว เขาก็ยกกำลังเข้าตีดินแดนกวนจงของราชวงศ์ฉิน หารู้ไหมว่าดินแดนกวนจงทั้งหมดอยู่ในมือของหลิวปังเรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงเสียนหยาง เมืองหลวงของราชวงศ์ฉินด้วย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมเมืองทั้งหมดในกวนจงจึงยอมจำนนอย่างง่ายดายเช่นนี้ กลยุทธ์ของหลิวปัง หลิวปังใช้ยุทธศาสตร์ตรงกันข้ามกับเซี่ยงหวี เขาใช้ความเมตตาปราณีเป็นอาวุธ เมืองใดเปิดประตูเมืองยอมจำนนแต่โดยดีก็ไม่สังหารและปล้นสะดม ทำให้พวกทหารฉินเลือกที่จะรักษาชีวิตเอาไว้และไม่ต่อสู้ขัดขวางหลิวปัง อีกประการหนึ่ง พวกทหารฉินทราบดีว่าถ้ากองทัพเซี่ยงหวีมาถึงพวกตนคงจะไม่รอดชีวิต ดังนั้นการยอมจำนนหลิวปังผู้มีเมตตาจึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่ามาก อย่างไรก็ตามมีอยู่บางเมืองที่หลิวปังต้องใช้กำลังเข้าตี อย่างเช่นด่านวูกวนเป็นต้น แต่จางเหลียงผู้เจ้าปัญหาอยู่กับหลิวปังด้วย ด่านวูกวนจึงแตกอย่างง่ายดายกองทัพของหลิวปังยกเข้าประชิดเมืองเสียนหยางได้ในที่สุด ณ เวลานั้นจืออิงได้สังหารเจ้ากอไปแล้วเรียบร้อยและได้ขึ้นเป็นฉินหวางพระองค์ใหม่ ไม่ได้สถาปนาตนเองขึ้นเป็นฮ่องเต้ จืออิงเห็นว่าคงไม่สามารถต้านทานกองทัพของหลิวปังได้ ประกอบกับหลิวปังเพราะเป็นคนอบอ้อมอารี เขาจึงตัดสินใจวางอาวุธยอมจำนนต่อหลิวปัง หลังจากหลิวปังเข้าเมืองหลวงได้สำเร็จ เขาใช้เวลาเสพสุขอยู่ในพระราชวังอยู่สองสามวัน ขวานไขว้นายทหารคนสนิทเห็นเจ้านายหลงระเริงจึงเข้าไปทัดทาน หลิวปังได้ฟังขวานไฟก็สำนึกในตัวตน ได้ว่าตนเองไม่น่าหลงมัวเมาในสิ่งเหล่านี้เพราะจะเสียการใหญ่ หลังจากนั้นเขาจึงออกมาอยู่นอกพระราชวัง และมีคำสั่งให้ยกเลิกกฎหมายอันโหดร้ายของราชวงศ์ฉินเสีย พร้อมกับนำกฎหมายสามมาตราที่สมเหตุสมผลเข้ามาใช้เหล่าราษฎรต่างสรรเสริญหลิวปังกันอย่างมาก ส่วนจืออิงนั้นหลิวปังก็ให้คนคุ้มกันเป็นอย่างดีไม่ให้ใครไปทำอันตราย ในเวลานั้นหลิวปังรู้ดีว่าชูไหวหวางเคยสัญญาไว้ว่า ใครตีเมืองเสียนหยางได้ก่อนก็จะให้เป็นหวาง ครองดินแดนกวนจงณบัดนั้น ถ้ายึดเอาตามคำพูดของชูไหวหวาง หลิวปังต้องได้เป็นกษัตริย์ แต่เซี่ยงวี่เล่าเขาจะยอมหรือไม่ เซี่ยงหวีตีด่านหานกู่แตก หลิวปังรู้ดีว่าเซี่ยงหวีคงจะไม่ยอมเป็นแน่ เซี่ยงหวีมีกำลังทหารมากถึงสี่แสนคน ส่วนหลิวปังมีกำลังเพียงหนึ่งแสนคนเท่านั้น เซี่ยงหวีเองก็คิดว่าตนเองควรจะได้เป็นกษัตริย์ ไม่ใช่หลิวปัง เพราะว่าตนเองทำหน้าที่กวาดล้างกองทัพฉินทั้งหมด หลิวปังถึงยาตราทัพเข้าเมืองเสียนหยางได้อย่างสะดวกโยธิน หลิวปังเชื่อคำแนะนำของจูเซิง ที่ปรึกษาคนหนึ่งด้วยการส่งกำลังทหารส่วนหนึ่งไปรักษาการไว้ที่ด่านหานกูคอยป้องกันไม่ให้กองทัพของเซี่ยงหวีเข้ามาในกวนจงได้ เซี่ยงหวีเห็นกองทัพมาตั้งสกัดก็ไม่พอใจอย่างมาก เขาทุ่มกำลังเข้าตีด่านหานกูทันที กองทัพฉูแข็งแกร่งมากภายในไม่ถึงวัน ด่านหานกูก็แตกยับ เจ้าอู่สร้าง นายทหารคนหนึ่งในกองทัพหลิวปังได้ส่งจดหมายกลับไปบอกเซี่ยงหวีว่าหลิวปังมักใหญ่ไฟสูงทำเป็นอ่อนน้อม แต่จริงๆต้องการจะตั้งตนเป็นกษัตริย์แห่งกวนจงตามที่ฉูไหวหวางได้สัญญาไว้ และในเวลานั้นหลิวปังยังยึดทรัพย์สินเงินทองไปเป็นของตนเองหมดแล้ว เจ้าอู่ซางจึงเสนอให้เซี่ยงหวีรีบฆ่าหลิวปังเสียก่อน ฟ่านเจิงที่ปรึกษาของเซี่ยงหวีที่นั่งอยู่ด้วย คิดมาโดยตลอดว่าในอนาคต หลิวปังจะเป็นคู่แข่งคนสำคัญของเซี่ยงหวีเขาจึงเสนอให้เซี่ยงหวีรีบเข้าตีกองทัพของหลิวปังโดยเร็วที่สุดในวันรุ่งขึ้นเซี่ยงหวีจึงจะเตรียมนำกำลังเข้าบุกขยี้กองทัพหลิวปัง ที่ตั้งอยู่ที่ปาสร้าง ให้ย่อยยับไป ข่าวการเตรียมกองทัพของฝ่ายชูไปเข้าหูของเซี่ยงป๋อ อาของเซี่ยงหวี เซี่ยงป๋อผู้นี้สนิทสนมกับจางเหลียงที่ปรึกษาของหลิวปังเพราะจางเหลียงเคยช่วยเหลือเขามาก่อน เซี่ยงป๋อเกรงว่าจางเหลียงจะเป็นอันตรายเขารีบควบม้าไปยังค่ายของหลิวปังเพื่อขอพบจางเหลียงในคืนนั้น เมื่อได้เข้าพบเซี่ยงป๋อรีบบอกให้จางเหลียงรีบหลบไปเพราะว่ากองทัพฉูจะเข้าโจมตีในวันรุ่งขึ้น จางเหลียงตกใจจนหน้าซีดเผือด แต่ไม่อาจปักใจทิ้งเจ้านายไว้ได้ จางเหลียงรีบไปหาหลิวปังทันทีและแจ้งให้ทราบทั้งหมด ให้หลิวปังทราบ หลิวปังได้ฟังก็ตกตะลึงจนแทบจะสิ้นสติ กองทัพของเขามีกำลังน้อยกว่าเซี่ยงหวีมากประสบการณ์การต่อสู้การรบทหารของเขาก็แทบจะไม่มีเลย ถ้ากองทัพฉูเข้าโจมตีก็ไม่ต้องสงสัยว่ากองทัพหลิวปังต้องแตกยับอย่างแน่นอนหลิวปังจึงถามจางเหลียงเพื่อหาวิธีการแก้ไข จางเหลียงครุ่นคิดอยู่สักพักหนึ่งก็คิดหาทางแก้ไขได้เขาบอกหลิวปังให้ดำเนินการตามแผนนี้ การแก้สถานการณ์ของจางเหลียง จางเหลียงเดินกลับไปกระโจมของตน ได้บอกให้เซี่ยงป๋อเดินทางไปพบกับหลิวปัง เซี่ยงป๋อกล่าวขึ้นว่าทำไมเขาต้องไปพบกับหลิวปังด้วย ที่เดินทางมาที่แห่งนี้ก็เพราะว่าหวังดีจะมาเตือนจางเหลียงเท่านั้น ด้วยความที่เป็นคนฉลาดพูดจางเหลียงพูดโน้มน้าวเซี่ยงป๋อไปมา ทำให้เซี่ยงป๋อยินยอมมาพบกับหลิวปัง พอหลิวปังเห็นเซี่ยงป๋อก็ทำความเคารพอย่างสุภาพ และเชิญเซี่ยงป๋อเข้ามานั่งในกระโจมของตน พร้อมกับจัดสุราอาหารเลี้ยงเซี่ยงป๋ออย่างดี หลังจากเสพสุราไปได้สักพักหลิวปังก็พูดขึ้นว่า หลังจากข้าพเจ้าเข้าด่านกวนจงข้าพเจ้าไม่ได้ยักยอกทรัพย์สมบัติเลยแม้แต่น้อย ข้าพเจ้าได้ปิดห้องพระคลังและทำบัญชีรายชื่อเหล่าขุนนางไว้เพื่อรอท่านแม่ทัพเซี่ยง ทหารที่ข้าพเจ้าให้รักษาการที่ด่านหานกู่ก็เพื่อป้องกันพวกโจรผู้ร้ายหาได้ใช้ให้ไปขัดขวางท่านแม่ทัพเซี่ยงไม่ ข้าพเจ้าขอให้ท่านช่วยเรียนให้ท่านแม่ทัพทราบด้วยข้าพเจ้านับวันรอท่านแม่ทัพมาถึงที่นี่ ด้วยความซื่อสัตย์เท่านั้น เสี่ยงป๋อได้ฟังก็เกิดความรู้สึกโน้มน้าวไปเล็กน้อย เขาจึงตอบอย่างห้อมแอมว่าจะบอกเสี่ยงวี่ให้ จางเหลียงที่นั่งอยู่ด้วยเห็นว่าเสี่ยงป๋อ ยังไม่ช่วยเหลืออย่างสนิทใจ เขาจึงถามเสี่ยงป๋อขึ้นมาว่าเขามีบุตรธิดากี่คน เสี่ยงป๋อไม่ได้ระแวงสงสัยจึงบอกเพื่อนสนิทไปตามจริง เมื่อทราบคำตอบแล้วจางเหลียงพูดขึ้นว่าท่านมีบุตรธิดาหลายคน เพ่ยกงก็มีบุตรธิดาหลายคนยายท่านทั้งสองไม่ดองญาติกันเสียเล่า หลิวปังได้ฟังก็รีบเห็นด้วยทันทีเขาเสนอว่าจะยกบุตรสาวให้กับบุตรชายเสี่ยงป๋อแต่สำหรับเสี่ยงป๋อแล้ว เขายังแบ่งรับแบ่งสู้เพราะคิดว่าตนเองเป็นเพียงลูกน้องของเสี่ยงหวีเท่านั้น ฐานะของตนจึงไม่สมกับหลิวปังแต่หลิวปังและจางเหลียงคะยั้นคะยออย่างหนักจนสุดท้ายก็ต้องยอม เมื่อถึงเวลาอันสมควรแล้วเสี่ยงป๋อจึงลากลับ ก่อนที่เสี่ยงป๋อจะไป หลิวปังได้ฝากฝังให้เสี่ยงป๋อ ช่วยเหลือเรียนให้เสี่ยงหวีทราบ เสี่ยงป๋อรับอย่างหนักแน่นว่าตนจะช่วยพูดให้หลังจากนั้นเสี่ยงป๋อก็ลาไป ในคืนวันนั้นเสี่ยงป๋อรีบกลับมาค่ายฉู่และเรียนให้เสี่ยงหวีทราบความจริงใจของหลิวปัง เสี่ยงหวีได้ฟังตอนแรกก็รู้สึกโกรธ แต่ด้วยคำพูดของอาที่เคารพทำให้เสี่ยงหวีเริ่มเปลี่ยนใจ เสี่ยงป๋อว่าต่อไปว่าในวันรุ่งขึ้นหลิวปังเดินทางมาพบเสี่ยงหวีที่ค่ายฝ่ายชู ที่หงเหมินเพื่อขอโทษ เสี่ยงหวีถูกโน้มน้าวใจไปอีกสุดท้ายเลยสั่งให้กองทัพทั้งหมดพักการโจมตีไว้ก่อน เพื่อดูทีท่าของหลิวปังในวันรุ่งขึ้น นับว่าหลิวปังรอดตายไปได้อย่างหวุดหวิด ไม่ต้องสงสัยว่าทั้งหมดก็คือแผนการของจางเหลียงนั่นเอง งานเลี้ยงที่หงเหมิน ฝ่ายฟ้านเจิงเมื่อได้ทราบว่าเสี่ยงหวีเปลี่ยนใจก็ไม่พอใจมาก เขาจึงมาหาเสี่ยงหวีและพูดโน้มน้าวให้เสี่ยงหวีสังหารหลิวปังเสียในวันรุ่งขึ้น ฟ้านเจิงจึงออกอุบายให้เสี่ยงหวีกล่าวโทษหลิวปัง ถ้าหลิวปังแก้ต่างไม่ได้ก็ให้ฆ่าเสียเลย นอกจากนี้ฟ้านเจิงยังจะให้ซุ่มกำลังทหารไว้โดยรอบด้วย เพื่อป้องกันกรณีที่เสี่ยงหวีใจอ่อนฆ่าหลิวปังไม่ลง เสี่ยงหวีได้ฟังก็เห็นด้วย เขาจึงส่งสารไปเชิญหลิวปังมาที่ค่ายฉู่ในวันรุ่งขึ้น จางเหลียงขันอาสาว่าจะไปด้วยเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้หลิวปังเป็นอันตราย ก่อนที่จะไปจางเหลียงได้ติวเข้มหลิวปังเรื่องท่าทางและคำพูดหลายอย่าง เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เดินทางไปผู้ที่ออกเดินทางไปค่ายฉู่มีเพียงหลิวปังจางเหลียงฝานไขว้และฐานไม่กี่คนเท่านั้น ระหว่างที่เดินทางไปนั้นหลิวปังเกิดกังวลว่าจะเป็นอันตรายหรือไม่ จางเหลียงจึงบอกเจ้านายว่าอย่าได้กังวลไปเลยขอให้จำคำที่ข้าบอกไว้ให้ดีก็พอ พอหลิวปังมาถึงในค่ายหลิวปังรีบโค้งคำนับ เสี่ยงหวีก็ประกาศโทษหลิวปังสามประการได้แก่ หนึ่ง ปล่อยจืออิงกษัตริย์ราชวงศ์ฉินโดยไม่ลงอาญา สอง เปลี่ยนกฎหมายเพื่อหมายใจจะให้ราษฎรรัก สาม ส่งทหารไปสกัดหมายใจจะขัดขวางกองทัพเสี่ยงหวีหลิวปังมีสคริปต์ที่ได้จากจางเหลียงไว้ในหัวอยู่แล้วเขาพูดขึ้นอย่างนอบน้อมว่า หนึ่ง ที่ไม่สังหารจืออิงก็เพราะจืออิงยอมจำนนแต่โดยดีการลงอาญาอาจจะเกินรับสั่งจือไหวหวาง หลิวปังจึงขอให้เซี่ยงหวีจัดการในเรื่องนี้แทน สอง การเปลี่ยนกฎหมายต้องทำเพราะกฎหมายราชวงศ์ฉินเข้มงวดรุนแรง ถ้าทิ้งไว้เกรงว่าเหล่าประชาชนจะลุกฮือต่อต้าน หลิวปังตั้งใจรอเซี่ยงหวีที่เมืองเสียนหยางดังนั้นจึงไม่ปรารถนาเห็นความวุ่นวาย สาม ที่ส่งกำลังไปสกัดไว้ก็เพราะว่าต้องการจะป้องกันโจรผู้ร้ายและยังไม่ไว้ใจด้วยว่ามีกองทัพฉินอื่นๆจะมาทำอันตรายหรือไม่ หลิวปังจึงต้องสั่งให้ทหารป้องกันด่านเอาไว้เพื่อรอท่าเซี่ยงหวี เซี่ยงหวีไม่ใช่คนฉลาดอะไรนัก พอได้ฟังแต่เพียงเท่านี้ก็หลงเชื่อตัวเซี่ยงหวีรู้สึกว่าเขาเข้าใจหลิวปังผิดไปหลังจากนั้นจึงเชื้อเชิญให้หลิวปังเข้านั่งข้างในกระโจม และสั่งให้ทหารนำอาหารและเหล้ามาดื่มฉลองกับหลิวปัง ผู้ที่เป็นกังวลในเวลานั้นกลับเป็นฟ่านเจิงที่ปรึกษาของเซี่ยงหวี เขารู้สึกร้อนใจเมื่อเห็นเซี่ยงหวีไม่ฆ่าหลิวปังอย่างที่ตกลงกันไว้เสียทีฟ่านเจิงพยายามส่งสัญญาณให้เซี่ยงหวีฆ่าหลิวปัง แต่เซี่ยงหวีกลับเฉยเสีย บ้างว่าเพราะเซี่ยงหวีเห็นหลิวปังนอบน้อมต่อตน จึงดูหมิ่นหลิวปังว่าเป็นพวกอ่อนหัดจะฆ่าเมื่อไหร่ก็ได้และถ้าฆ่าหลิวปังในงานเลี้ยง ผู้คนคงจะนินทาเซี่ยงหวีในทางที่ไม่ดีเซี่ยงหวีจึงทำเป็นไม่สนใจสัญญาณของฟ่านเจิง ในที่สุดฟ่านเจิงจึงตัดสินใจว่าเขาต้องลงมือฆ่าหลิวปังด้วยตนเอง เพราะหลิวปังเป็นเหมือนกับโรคร้ายภายในกายที่ต้องถูกกำจัดโดยเร็วที่สุด ฟ่านเจิงจึงสั่งให้เฉินผิงที่ปรึกษาคนหนึ่งไปรินเหล้าให้กับหลิวปัง เพื่อหมายใจให้หลิวปังเมาแล้วจะได้หาจังหวะฆ่าได้ง่ายๆ แต่เฉินผิงผู้นี้เป็นคนฉลาด เขาเห็นหลิวปังมีบารมีนานไปคงจะได้เป็นจักรพรรดิ เฉินผิงจึงรินสุราให้หลิวปังเพียงเล็กน้อยแต่เวลารินให้เซี่ยงหวีจะรินให้มากๆหลิวปังเองก็กลัวอันตรายเขาจึงดื่มแบบจิบๆทำให้หลิวปังไม่เมาเท่าใดนักแต่เซี่ยงหวีกลับเป็นฝ่ายเมาแทนผ่านไปสักพักหนึ่ง เซี่ยงจวงนายทหารคนหนึ่ง เดินเข้ามาในกระโจมและขออนุญาตรำดาบให้แขกทุกท่านได้รับชม การรำดาบของเซี่ยงจางจึงเริ่มต้นขึ้นแต่ท่าทางของเขาแปลกๆเพราะคมดาบพุ่งไปทางหลิวปังอยู่ตลอดเวลา จริงๆแล้วฟ่านเจิงเริ่มใช้แผนสองแล้วเขาสั่งให้เซี่ยงจวงเข้ามารำดาบภายในกระโจม และฉวยโอกาสฆ่าหลิวปังให้ได้ หลิวปังเห็นคมดาบพุ่งมาทางตนบ่อยๆจึงตกใจจนหน้าซีดจางเหลียงตระหนักว่าไม่ได้การแล้ว เขามองไปยังเซี่ยงป๋อทันทีเพื่อขอความช่วยเหลือ เซี่ยงป๋อจึงเดินออกมาและพูดขึ้นว่าการรำดาบที่ดีต้องมีคู่เขาจึงชักดาบออกมาไร่รำกับเซี่ยงจวงทันที โดยเอาตัวของเขาป้องกันหลิวปังเอาไว้ จางเหลียงนั่งดูอยู่สักพักก็เห็นว่าหลิวปังอยู่ที่นั่นต่อไปไม่ได้แล้ว ฟ่านเจิงคงจะหาทางสังหารหลิวปังให้ได้เป็นแน่ เขาจึงปลีกตัวออกมาและเรียกขวานไขว้มาทันที และแจ้งให้ทราบว่าหลิวปังเป็นอันตรายขอให้ขวานไขว้เข้าไปช่วยเหลือโดยด่วนและอธิบายแผนการให้ทราบ หลังจากนั้นไม่กี่นาทีขวานไขว้ก็พยายามบุกเข้าไปในกระโจมทหารฉู่พยายามห้ามไว้ แต่ก็สู้แรงขวานไขว้ไม่ได้ ขวานไขว้เอาตัวเองเข้าไปถึงหน้าเซี่ยงหวีได้สำเร็จ เมื่อมีผู้บุกรุกเข้ามาการรำดาบจึงหยุดลงทันทีเซี่ยงหวีจึงถามขึ้นว่าเขาเป็นผู้ใด ขวานไขว้อ้าปากจะตอบแต่จางเหลียงเดินเข้ามาเสียก่อนและพูดขึ้นว่า เขาเป็นทหารของเพ่ยกงชื่อขวานไขว้เขาเข้ามาเพื่อขออาหารและเหล้ากิน เซี่ยงหวีเห็นความกล้าหาญของขวานไขว้ที่กล้าบุกเข้ามาเขาจึงมอบเนื้อหมูขาหนึ่งเล็กเหล้าไหหนึ่งให้กับขวานไขว้ ขวานไขว้กินทั้งสองอย่างจนหมดและพูดขึ้นต่อหน้าเซี่ยงหวีว่าฉินหวางฆ่าคนเป็นผักปลาราษฎรมากมายได้รับความเดือดร้อนชูไหวหวางพลให้ท่านแม่ทัพกับเพ่ยกงยกทัพมาปราบแคว้นฉินผู้ใดมาถึงก่อนจะได้เป็นหวางเพ่ยกงเข้าเมืองได้ก่อนแต่กลับไม่ตั้งตนเป็นหวาง เขาสั่งแม่ทหารข่มเหงราษฎรทรัพย์สินก็ให้ลงกลอนเอาไว้อย่างดีแต่งตั้งทหารรักษาเมืองเสียนหยางไว้แล้วจึงกลับมาอยู่ในค่ายที่ป่าสร้าง ความชอบของเพ่ยกงมีมากมายเพียงนี้ ท่านแม่ทัพหาเห็นไหมแต่กลับเชื่อคำคนชั่วและฆ่าเพ่ยกงเสีย ข้าพเจ้าเห็นว่าไม่สมควรเลยฝ่าผู้คนเข้ามาทัดทาน ขวานไขว้กล่าว เซี่ยงวีได้ฟังก็เห็นด้วยเขาสั่งให้เซี่ยงปอเซี่ยงจวงเลิกรำดาบเสีย จางเหลียงเห็นขวานไฟทำตามที่สั่งเสร็จแล้วจึงไล่ให้เขาออกไป ในเวลานั้นเซี่ยงวีกลับเมาหนักมาก จากการดื่มเหล้ามากมายที่เฉินผิงรินให้เซี่ยงวีถึงกับฟุบหลับลงกับโต๊ะ จางเหลียงเห็นเช่นนั้นจึงปลายตามองไปที่หลิวปังทันที หลิวปังลุกขึ้นและทำเป็นขอเข้าไปห้องน้ำ เมื่อได้จังหวะ จางเหลียงจึงให้หลิวปังกลับค่ายไปทันทีพร้อมกับขวานไฟ ส่วนตัวเองอยู่ในค่ายฉู่คอยรับหน้าเซี่ยงวี พอเซี่ยงวีตื่นขึ้นมาจางเหลียงรีบบอกว่า เพ่ยกงมึนเมาหนัก เกรงจะเสียมารยาทเพ่ยกงกราบขออภัยและมอบหมายให้ข้าพเจ้านำแผ่นหยกขาวหนึ่งคู่ให้กับท่านแม่ทัพเซี่ยง และถ้วยหยกอีกหนึ่งคู่ให้กับท่านแม่ทัพฟ่าน ด้วยความเคารพ หลังจากนั้นจางเหลียงก็อำลาไป เซี่ยงวีเห็นแผ่นหยกขาวสวยงามดีจึงเก็บเอาไว้ ส่วนฟ่านเจิงโกรธจัด เขาปาแก้วคู่นั้นลงพื้นอย่างแรงและใช้ดาบฟันจนมันแตกกระจายและพูดขึ้นด้วยเสียงอันดังว่า เจ้าเด็กน้อยไม่คู่ควรวางแผนร่วมกับข้าเพ่ยกงผู้นี้จะช่วงชิงแผ่นดินไปจากเซี่ยงหวาง พวกเราระวันเป็นเฉลยของเขาเถอะ หลิวปังรอดตายมาได้อย่างบุดหวิดจึงสั่งให้ประหารชีวิตเฉาอู่ซางทันทีโทษฐานที่ทรยศต่อตน ทำลายเมืองเสียนหยาง หลังจากนั้นทุกสิ่งก็อยู่ในกำมือของเซี่ยงหวีจนหมดเซี่ยงหวีที่เข้าเมืองเสียนหยางได้สั่งให้นำตัวจื่ออิงและเชื้อพระวงศ์ฉินที่เหลืออยู่ทั้งหมดไปประหารชีวิตทันที เชื้อสายของจินซีฮ่องเต้ จึงหมดสิ้นไปเช่นนี้เอง เซี่ยงหวีเห็นว่าพระราชวังในเมืองนี้เป็นสิ่งก่อสร้างของคนชั่ว เขาจึงสั่งใช้ไฟเผาให้หมด พระราชวังอันใหญ่โตอลังการหลายแห่งของราชวงศ์ฉิน ที่ควรเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกจึงเหลือเพียงเถ้าถ่าน ชาวบ้านชาวเมืองในเมืองเสียนหยางมากมายต้องไร้ที่อยู่ พวกเขาเกลียดชังเซี่ยงหวียิ่งนัก ทุกคนต่างร่ำร้องให้หลิวปังกลับมา เมื่อเผาเมืองเสียนหยางแล้วเซี่ยงหวีไม่ต้องการอยู่ที่นี่อีกต่อไป และต้องการยาตราทัพกลับบ้านเกิดหานเซิงชายผู้หนึ่งคัดค้านเซี่ยงหวีว่าดินแดนกวนจงมีชัยภูมิที่ได้เปรียบควรจะตั้งมั่นอยู่ที่นี่แต่เซี่ยงหวีกลับตอบว่า ร่ำรวยมียศศักดิ์แล้วไม่กลับบ้านก็ไม่ต่างอะไรกับใส่เสื้อผ้าสวยๆในเวลากลางคืนไม่มีใครรู้เซี่ยงหวีกล่าว หานเซิงจึงออกจากกระโจมและพูดกับทหารคนอื่นว่า คำกล่าวที่ว่าชาวฉู่เหมือนกับลิงใส่เสื้อผ้าเป็นคำกล่าวที่เป็นความจริง มีผู้ไปรายงานต่อเซี่ยงหวี ทำให้เซี่ยงหวีโกรธมาก เขาจับหานเซิงไปต้มทั้งเป็นทันทีเรื่องต้มทั้งเป็นนี้อ้างอิงจากพงศาวดารสื่อจี้ เราชาวบ้านชาวเมืองเห็นความโหดร้ายของเซี่ยงหวีก็ไม่อาจรับได้ ต่างคนต่างเฝ้ารอการกลับมาของหลิวปังทุกวันคืน เรื่องจะดำเนินต่อไปอย่างไรติดตามได้ในตอนหน้าครับ นี่มาถึง อี พี หรือตอนที่ห้าแล้วนะครับเดินทางกันต่อไปกับฌ้อปาอ๋องเซี่ยงหวี ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆ พรานส่องโลกขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Premiumbeat dot com.
Premium Beat dot com.